แม่น้ำปิงวิกฤตครับ น้ำทะลักท่วมร้านอาหารริมตลิ่ง เย็นนี้จ่อแตะจุดสูงสุด เตือนชาวเชียงใหม่เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับ ฝนตี้ตกหนักทางตอนเหนือของเชียงใหม่ครับ เป็นต้นน้ำของลำน้ำแม่ปิงเยียะหื้อมีน้ำป่าไหลหลากจากลำน้ำสาขาไหลลงแม่น้ำปิงบริเวณต้นน้ำปื้นตี้อำเภอเจียงดาวครับ เยียะหื้อเจ๊าวันนี้แม่น้ำปิงตี้ไหลผ่านตั๋วเมืองเชียงใหม่ มีปริมาณสูงขึ้นต่อเนื่อง และมีสีขุ่นของโคลน รวมทั้งมีเศษสวะวัชพืช และตอไม้รวมถึงขยะไหลมาตวยลำน้ำ และเริ่มท่วมร้านอาหารริมตลิ่ง หน้าชุมชนวัดเกตการามในตั๋วเมืองเจียงใหม่ เป็นปื้นตี้ลุ่มต่ำ จาวบ้านบอกว่าน้ำเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ครั้งนี้น้ำมาเวยขนาดครับ เยียะหื้อเจ๊าวันนี้ท่วมพื้นที่ตั้งโต๊ะเก้าอี้ร้านอาหาร ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็เริ่มมีประชาชนเดินทางไปผ่อสถานการณ์บริเวณจุดวัดระดับน้ำ P1 เชิงสะพานนวรัตน์ในตั๋วเมืองเชียงใหม่ เจ๊าวันนี้ระดับน้ำเวลา 8 นาฬิการะดับน้ำอยู่ที่ 2.13 เมตร และยังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เฉลี่ยชั่วโมงละ 2-3 เซนติเมตร โดยสำนักชลประทานที่ 1 เชียงใหม่ รายงานสถานการณ์ลำน้ำปิงในแม่น้ำปิง แจ้งว่าระดับน้ำจะขึ้นสูงสุดเวลา 17 นาฬิกาของเย็นวันนี้ คาดว่าจะอยู่ที่ระดับ 3.86 เมตร หลังจากนั้นก็จะทรงตั๋วแล้วก็เริ่มลดลง หากบ่มีฝนตกลงมาซ้ำ ขอหื้อประชาชนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะที่จุดวิกฤตแม่น้ำปิงอยู่ที่ระดับ 3.70 เมตร อาจมีผลกระทบกับพื้นที่ลุ่มต่ำริมน้ำ ส่วนพื้นที่ต้นน้ำขณะนี้ในอำเภอเจียงดาวระดับน้ำเนี่ยลดลงแล้วครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือยังแจ้งเตือนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือ ช่วงวันที่ 20 ถึง 24 กรกฎาคม บริเวณจังหวัดเจียงฮาย พะเยา น่าน แป้ ละปูน ลำปาง เจียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และก็เพชรบูรณ์ เนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จะมีกำลังค่อนข้างแรง ขอหื้อประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ตางน้ำไหลผ่าน และก็พื้นที่ลุ่มต่ำ